ขวัญข้าว ขวัญแผ่นดิน โรงสีข้าว ในสมัยก่อนหากเก็บเกี่ยวข้าวเพียงเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน ชาวนาจะใช้พร้อมหรือยุ้งข้าวเป็นที่เก็บ แต่หากเก็บเกี่ยวได้มากเกินความต้องการ เหลือพอจะขายได้ มักเก็บไว้ในฉางข้าว โรงสีข้าวเป็นที่สีข้าวและเก็บข้าวในปริมาณที่มากกว่าฉางข้าว จำแนกตามกำลังการผลิต แบ่งเป็น 3 ประเภท คือโรงสีข้าวขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โรงสีไฟบริษัทอารากัน ได้นำเครื่องจักรสีข้าวไอน้ำเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้มีการพัฒนาเครื่องสีข้าว โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นพลังงาน พุทธศักราช 2518 เริ่มนิยมใช้เครื่องสีข้าวประเภทใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแทนเครื่องยนต์ดีเซล เพราะใช้งานสะดวกและที่สำคัญคือ การทำงานของเครื่องสีข้าวสม่ำเสมอ ทำให้สีได้ข้าวที่มีคุณภาพดี และได้เปอร์เซ็นต์เมล็ดข้าวสูง เมื่อชาวนาผลิตข้าวเปลือกได้ จะทยอยแบ่งสีที่ภายในครัวเรือน หรือที่โรงสีขนาดเล็ก ส่วนที่เหลือจะขายให้แก่โรงสีขนาดกลาง หรือพ่อค้าข้าวเปลือก ซึ่งจะส่งผ่านนายหน้าหรือตัวแทนการค้าที่เรียกว่าหยง ไปยังกรุงเทพและจังหวัดต่างๆ กระบวนการค้าข้าวดังกล่าว ผู้ที่มีบทบาทสำคัญ คือพ่อค้าข้าวเปลือก ซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งโรงสีข้าวตัวอย่างขึ้น ที่โครงการส่วนพระองค์ สวนจิตรลดา ในพุทธศักราช 2514 เพื่อสีข้าวและสร้างยุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกแบบต่างๆ เช่น ฉางเหล็ก และฉางไม้แบบสหกรณ์ โดยมีพระราชประสงค์ที่จะให้ชาวนารวมตัวกันดำเนินการแบบสหกรณ์ สีข้าวเปลือกเอง จะทำให้ชาวนามีกำไรมากขึ้น ปัจจุบันได้มีกลุ่มชาวนาปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ สามารถรวมตัวกันนำข้าวเปลือกจากหยาดเหงื่อแรงงานของตน มาบริหารจัดการอย่างถูกวิธี ด้วยการสร้างโรงสีขึ้นเอง นอกจากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นเงิน 6,820,000 บาท เพื่อสร้างโรงสีข้าวบนเนื้อที่ 22 ไร่ ที่บ้านโนนศิลาเลิง กิ่งอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ และพระราชทานชื่อว่า โรงสีข้าวพระราชทาน เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปลายปี 2541 จนถึงปัจจุบัน